อันไหน
อันนี้เราจะพาทุกคนไปชม เพราะว่ามันเป็นการมาที่เดียวมาก คนเดียวเขารอ
เรียวๆมาก นี่ทุกคนดู นั่นคืออะไร ไดโนเสาร์
เดินมาสาวภาษาอังกฤษว่าอย่าง
ไดโนเสาร์ ฉันว่ามันมีน้ำตกแน่เลย ฉันได้ยินเสียงน้ำตก
ข้างล่างนะ
ใช่ นี่คือดินภูเขาไฟนะคะ อุ้ยดินภูเขาไฟ
ที่คุณไปปลูกกกใหม่อยู่เหือนอยู่
แรงมาก อุ้ย ตัวเบลเลอร์บลาแพนดู
ดีกว่า
อ่ะอยู่นั่นแหละตรงนั้นอยู่ตรงนั้น มันไกลไป เออ ไกลมาก ไปไปไปจะพาไปน้ำตก ทุกคนอย่าหามาเวลานี้
แล้วมันก็มาแค่ครอบครัวเดียวมาแค่4-5 คนโอ้7-8 คนหรือ6-8 คน
โอ้โหทุกคนดู
มา มันไม่จะไดโนเสาร์เขาหรอก
อุ้ยมันใหญ่มากอันเนี้ย
นี่ตัวนี้ตัวอย่างเนี่ยแบบมันแบบทางดัน
อันไหน
เนี่ยต้น
สีเขียวเหรอ มาเอาไปดูน้ำตกค่ะ เอาไปเลยค่ะ กลับกล้องใหม่ กูยังไม่ทำ
วิ่ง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  ตอนนี้ เรา วิ่งจนจุกแล้วนะคะ ต้องดูดังเราก่อนว่ามันปึงไหม ข้างในก็จะเป็นป่านะคะ ป่าแล้วก็มีรังนี่ทุกคนมีรังอันนั้นด้วย น่ะ มันมืดทึบแล้วทุกคนตอนนี้มันมืดทึบแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลลงไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะลองขึ้นไปอยู่ตรงนี้ก่อน แต่ว่า เราจะรีบขึ้นแล้วก็รีบลงไปถ่ายเฉยๆเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วตอนนี้ มันไม่มีคนไง นี้ ทางขึ้นบันไดเราฝันว่าอยากขึ้นบันไดมานานแล้ว นี่ทุกคน มันก็มืดนะจักหน่อยเพราะว่า มันก็จะมืดอยู่จักหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว เขาจะฝ่าไปบริษัทในกลุ่มกระดาเฮานะคะ แต่ไม่อยากวิ่งกลัวหมื่น ทุกคน เฮ้ย กล่องเรียนยังไม่ได้ นี่ทุกคน โอ้ย ตั้งแต่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีแค่ตรงนี้มืด ตอนนี้ก็เป็นข้างบนเหมือนกันฮะ เดี๋ยวไปมองมุมนี้ก่อน เดี๋ยว เขาว่าเธอไม่ทำอะไรถ่ายให้เขาดีกว่า สวยไหม ทุกคน ไปกับเรา